เอื้อ ฮ่าฮ่าก่อนจะไปดูคลิป อย่าลืมกดปุ่มสีแดงด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ ไปกันเลย ไปดูคลิปกันเลย สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในช่อง เพียวTV เฮ้ย ตอนนี้มาอยู่ในช่อง เพียวTV วันนี้แล้วก็มาเล่น แบบอะไรเนี่ย Survivor Kill อะไรนี่แหละ เราจะมาลองเล่นกันดูนะทุกคน อย่างแรกเราก็เลือกแมปก่อนเลย ผมขอแมปนี้นะ เพราะผมเคยเล่นอยู่ แต่ผมเล่นไม่บ่อยนะ มาแล้วมาสุ่มชื่อกันใครจะเป็น อ้าว ผมเป็นเลยเหรอ เอ้ย มาปุ๊บเป็นเลยผมเนี่ย โคตรดีอะครับน้องๆ ดูพี่ดิ พี่มาแล้วเป็นเลย โอ้โห ทำไมต้องเป็นด้วย ไม่เข้าใจ เฮ้ย ทำไมท่าเดินมันเป็นอย่างงี้วะ เดี๋ยวลองเล่นฆาตกรดู ไม่เคยเล่นทอโรเอ้ย ไม่เคยเล่นไอตัวนี้เลยฆาตกรตัวเนี้ย ถ้าพูดอะไรผิดก็ขออภัยด้วย ไปลองเล่นดู นั่นไงเจอละ เจอแล้วนะหนึ่งคนน่ะ มาเลย มาเลย มาให้ฆ่าเลย แล้วก็ นอนอยู่อย่างนี้ แล้วก็ ตามหาคนอื่นต่อ เราจะไม่เฝ้า เราจะไม่แคมป์ เพราะเราเป็นคนดี ไม่แคมป์แต่เดินมาดูเรื่อยๆ ฮ่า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  แล้วก็เร็วเหมือนกันนะเนี่ย นี่ไงเจอแล้ว แตกอีกหนึ่ง แตกอีกหนึ่ง แตกหนึ่ง ไม่มี เฮ้รักษาชีวิตกันเนาะ ไม่ให้รักษาเว้ย อาจจะเล่นยากนิดนึงอ่ะ โอ้เล่นยากเลยไม่นิดนึงละ เล่นในคอมดีกว่านะ แนะนำให้เล่นในคอม ส่วนใครไม่มีคอมก็โทรศัพท์ก็เล่นได้ แต่อาจจะเล่นลำบาก นิดนึง
เราใช้หุ่นยนต์ตัวนี้
ไม่นิดนึงหรอกมึงเนี่ย
เราจะเปลี่ยน เลือด
ผมเห็นคนละ
เอาเลือดมนุษย์ใส่ในตัวหุ่นยนต์ แล้วเอาน้ำมันไปใส่ในตัวคน
ตายเลย
การทดลองนี่โคตรฉลาดไม่มีใครคิดได้หรอก มันตายแน่ไอ้นิว
เราก็จะหาแถวนี้แหละแถวนี้มันจะมีคนเยอะมาก
ทดลองโดยดร ผู้ไม่เคยทำผิดกฎ
เราอยู่ข้างบนนี่เราฟันไปเลย
หยุดเรื่องมาเลย
เหลือ2คนสุดท้ายงั้นหรือ
ไฟมาหลายรอบแล้วบ้านไอ้นิวไฟมาเลย
นี
ใช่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 
่
ไม่มีหนูอะ
มีคนมาช่วยงั้นหรือ
อะไร
มันมีคนมาช่วยจริงด้วย เราก็ต้องตามหาอีก เราจะปล่อยไว้เฉยๆไม่ได้
ตอนนี้มนุษย์เริ่มหมดตัวแล้ว
ผมว่าผมเจอแล้วแหละ
ก็เริ่ม พร้อมกัน
นั่นไง
อยู่ในหมดเลย
ผมเจอแล้ว ตายไปเลย ผมว่าผมเจออีกคนละ
ตอนนี้เลือดออกมาหมดแล้ว
ทำไมคนนี้ไม่ตายวะเฮ้ย ตายเลย ว่าแล้วทำไมมันไม่ตาย ต้องกลับไปที่เดิมเนาะ อ้าวไอ้เหี้ยที่เดิมหายไปไหนเนี่ย เอ้า คนหาย
นี่ครับนี่
เราต้องกลับไปที่เดิม
ใส่แล้วนะนี่ใส่ไปเลย
คนอาจจะหาย ยังไม่ตายงั้นเหรือ เราจะรอให้แกตาย ฮ่าฮ่าเร็วจริงๆ ฮ่าฮ่า เราก็ตามหา
เอาเครื่องดูด้วยว่ามันใกล้ตายว่ามันมีชีวิตอยู่ไหม
อีก มันจะอีกหลายคนอยู่เนี่ย หาแทบไม่เจอเลย
ใช่ไงวะ
หายากจังวะ เปิดมาแล้วก็เป็นฆาตกรเลยไม่ได้นะ
ฮัลโหลพี่ยอง
อะไร
เสียงดังมาก
เล่นอยู่เนี่ย จะเล่นด้วยกันปะเนี่ย ไอ้ก้าวไอ้ก้าวเล่นด้วยกันเปล่า มาเลี้ยวก็สับสับไปเลย
หลับไม่ตื่นคืนไม่มีแล้ว
เย้เราก็ได้แล้ว เราไม่ชนะนะ เราฆ่าไม่หมดนั่นเอง ก็ได้เยอะมากเลย
เกมที่มันเป็นลูกไก่มันเล่นยังไง
มาแล้ว ไอ้ก้าวไอ้ก้าวตามเรามาเลย ตอนนี้เราอัดคลิปอยู่ เข้าเลย
แป๊บแป๊บตอนนี้หุ่นยนต์เลือดเต็มแล้ว
มาแล้ว
ทางหุ่นยนต์มีชีวิตอยู่ แต่มนุษย์ตายครับมนุษย์โดนไฟช็อตตายคน
เขาเปิดเพจแล้ววะเนี่ยน่าจะ ไม่รู้
เกมความเป็นมาคือไก่นี่ต้องโดน
อันนี้ก็ อ๋อ เขาซื้อได้
แล้วควรทำลายมนุษย์ผู้นำทีหลังนี่ยังไงดีทุกคน
Killer กับ มีด อันนี้อะไรเนี่ย ผมก็มีเงินไม่ค่อยเยอะนะ ก็ เก็บไว้ โอ้โหโคตรแพงอ่ะ เอามืดอันไหนดีนะ อันนี้ดีกว่า มาซื้อเลย มาเราก็ได้มีดสีม่วงแล้ว กดกากบาทเลย ถ้าได้ยินเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วย เพื่อนผมจะมาถ่ายคลิปด้วยแต่ สงสัยน่าจะไม่มาแล้วมั้ง ขอให้เป็นผม เอ้ย ขอให้อย่าเป็นผมเลย
เนี่ย
เย่
ใช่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 
คนเป็นอยู่ข้างบนผมเลย เอ้ย คนเป็นอยู่ข้างบนผมเลย พูดผิดอีก คนนี้เป็นเนาะ เราก็ต้อง หนีดิครับ รออะไร เอ้ยเฮ้ยเร็วๆ คนไปเร็วไปเร็วเราหนีกันเถอะ เราจะตามคนนี้ไป
เฮ้ย
คือฆ่าไว้เนี่ย
ไอ้นี่ขึ้นมาได้ไง
นั่นเอง ไปกันเถอะเรา
เดี๋ยวต้องการพลังงานใช่ไหม
ไม่ควรอยู่แถวนี้
แล้ว
ฆาตกรมาแล้วน่ะ
ไอ้เหี้ยไม่วางอะไร
วิ่งอย่างนี้ใช่แล้ว
บอกว่ามันเป็นข้าวไก่ทำอะไรก็ได้
ผมจะไม่แอบอย่างเดียว ผมจะวิ่งเอาวิ่งเอา
เฮ้ย
ผมจะตามคนเชื่อเกาะนะ เสื้อเกาะ สงสัยผม เจอคนเป็นลมแดดละ ผมจะไปช่วยเขาอย่างรวดเร็ว เพราะเขานอนเป็นลมแดดอยู่ตรงนี้
สรุปคือ
เฮ้ย เขาจะตายแล้ว ไม่ ผมไปช่วยเขาไม่ทัน
อีรถจังเท่โอ้โห
ผมไปช่วยเขาไม่ทันว่ะทุกคน
ไซเบอร์พัง
ขอโทษด้วยเพื่อน เราช่วยนายไม่ทัน เราต้องหนีแล้ว มีคนหนึ่งตายแล้ว ฆาตกร เขาเล่นในเนี่ย เขาเล่นแบบ เฝ้าไง เราก็
รถไฟตัวมาแล้วก็วางคนเอาไว้
เลย ช่วยไม่ได้เยอะ เพราะ มันไง มันเอาแล้ว เอาแล้วเนาะ
เกมไก่อะไรอะอิงเคหน้าจอ
มันเอาแล้ว มาเร็ว แล้วก็มาช่วยเพื่อน เพื่อนเตย
หน้าจอดิก้าว
มาช่วยกันเถอะ ช่วยดิ เฮ้ย ทำไมช่วยไม่ได้อะ มันมาเร็ว มันมาเร็ว โอ้โห ผมเห็นชัดเจน ชัดแจ๋ว
เอาไอ้ก้าวไอ้โง่เขาไม่
ผมต้องมาช่วย
นั้น
ไปกันเร็วเพื่อน
เขาต้อง นี่กดไปที่มันแล้วก็กดวางเหมือน TFRP อ่ะไอ้โง่
ไปเร็วเราไปกันเถอะ ไม่อยู่แม่งแล้วตรงเนี้ย อันตรายชิบหาย ได้โดนเขาเศษไปนะ
หมาโง่
เพื่อนช่วยเราหน่อย ขอบคุณ ขอบคุณมาก ขอบคุณ ขอบคุณนายมากที่มาช่วยเรา แต่ตอนนี้เราต้องหนีก่อนเราอยู่ไม่ได้แล้ว แบบสับตีนแตกกันเนาะน้องๆ แล้วก็ทำการสับตีนแตก วิ่งสวนฆาตกร แล้วก็มาเจอกับเพื่อนแล้วเราต้องวิ่งหนีกับเพื่อน
โดนรถถังทำร้าย
เพราะเราก็โดนเขาไอ้นี่เนาะ เอากดไม่ทันอีก
ลุงตู่ตายครับลุงตู่ตายเนื่องจากโดนรถถังตัวเองฟาดหน้าแล้วก็ร่วงไปเลย
ไปแล้วก็ไปช่วยคนอีก ทำไมมันมืดแปลกๆ คงไม่ใช่ละมั้ง ก็ต้องไปช่วยเพื่อนที่นอนคานอยู่ เพื่อนเรามาช่วยแล้ว
ว่าตัวเองโง่
ไปกันนะกับเพื่อน นี่มันอันตรายนะ ไปแล้ววิ่งหนีกันเถอะ
ไม่ได้เล่นหรอก
ที่นี่มันอันตรายเกินไป
เดี๋ยวต้องปิดโฆษณาดิไอ้เก้า
ทำไมมันจอมืดๆโอ้โห มันใช่จริงๆเลยน้องเอ้ย มาแล้วน้องๆ เราแอบกันเนาะ
ของตัวเอง
โอ้โห โคตรใกล้อ่ะ มาเรามารักษาเขา ไปกันเร็วเพื่อน
ยิงหุ่นยนต์กันเอง
แล้วก็ขึ้นหลังเขา เราเห็นเขาด้วยเนาะ เพื่อนก็พยายามขึ้นมานี่ขึ้นได้แล้ว ฆาตกรก็ไปไหนแล้วไม่รู้ ถ้าจอมันสีแดงมืดๆแสดงว่าฆาตกรอยู่ใกล้เรามากนะ อย่าไปตรงแดงมืดๆนะ นั่นไง เนี่ย แดงมืดๆเนี่ย พยายามขึ้นมาหาเรา ไม่ใช่ขึ้นมาหาเรางั้นเหรอ
กำลังจะพัง
ฮ่าฮ่าฮ่ามัน AFK ป่ะเนี่ย มันเหม่อป่ะเนี่ย ฮ่าฮ่าทำอะไรฉันไม่ได้หรอก ก็มาดิครับ ก็มาดี เราก็วิ่งออกประตูกันเลย เราจะอยู่ตรงนี้อีกนานไม่ได้นะ เราต้องสับตีนแตกไปเลย เราจะ ไปกันเถอะ เย้ เราก็ชนะกันแล้ว โอ้โห เราได้เหรียญเยอะเลย เราได้เหรียญโคตรเยอะ
เนื่องจากไม่มีคนเล่นด้วย เองไงก้าวเองไม่ยอมไปเล่นด้วยอ่ะ
มาเราก็ เราก็มาแล้ว
ตอนนี้เล่นเป็นคนควบคุมรถถังไอ้ตู่
ฮ่า เราก็รอด่านใหม่งั้นหรือ
เป้งไร้ความ
เอาล่ะครับ ก็ จบไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะ เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะ ทุกคน บ๊ายบาย